อุ้ยงามคักเนาะพอปะมีเนาะ พี่เบิ่งจ้ะพี่น้องอุ้ย เบิ่งนี่พี่น้องอีกเงาหนึงจ้ะอุ้ย ขาเพิ่นเนาะ ตาเฮา นี่ ถือว่าหมานอยู่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องเขาป่าจ้ะตอนนี้ก็เวลาสิบโมงเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
มารอเบิ่งใจพี่น้องสิมีเฮ็ดหยังให้เก็บแน่จ้ะไปรุ่นไปชมกับสาวยุ้ยบ่าวในเบิ่งจ้ะสิส่งสิหมานบ่จ้า
ไปครับ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ห่างไปมือหนึ่งเนาะ สิเป็นจะได้ครับ
ดอกเริ่มใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง หลังจากเฮาบ่ได้มาเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม วานหาหน่อไม้ครับ
พี่ โอ้ยแนมเห็นง่ายพี่น้องแบบนี้ <laughs> นี่นี่ เป็นสายจ้ะพี่น้อง หยุดไปหนึ่งวัน กลับมาวันนี้ อู้ยพุ่นพ่อพ่อมี่พุ่นพุ่นพุ่น
ฟังพุ่นบ่
แม่นจ้า อืมงามเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย พี่อีก นี่คือแม่นจ้ะพี่น้อง เขามุเขาปลาสิบโมงเช้ามื้อนี้จ้ะพี่น้อง เสียงรถเข้ามาหรือเสียงรถออกเมื่อเนาะ
เข้ามาแล้ว
พี่ดอกเนาะ จุ่มนี่จักดอก มันเป็นสามดอกอุ้ย มึงนี่พี่น้อง <laughs> เป็นจังสีเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
ดอกสีใหญ่เต็มที่เลยจ้ะพี่น้อง เห็ดบ่มีฝน
ดอกนี้งามครับ
สองจ้าพี่น้อง
สองบ่
แม่ อีกเงาหนึ่งจ้ะ
บานเพิงๆเนาะ
โอ้
อ๋อนี่แหละครับดูดน้ำดี
ย
เขานำเขาเนื้อเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋องามอยู่จ้ะ อีกจ้ะ อืมยังหนียังหนุ่มอยู่จ้ะ เนี่ยบ่ดีบ่เห็นเลย อืม ดอกเป็นดอกเลยจ้ะ เนาะตัวนี้ได้แต่ดอกโอ้บ่ได้เลย ต้องเอาพี่เนาะ เอาพี่ได้จ้ะพี่น้อง อือ อยู่ใต้ตองพี่จ้ะพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ ตองหนาจ้ะโอ้
ปวกเริ่มแล้วเนาะ
ปวกจนขึ้นเนาะ อีกแล้วนะ จุ่มจ้า ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง เอ้ย ขาเพิ่นเนาะ พอแวบๆสีใหญ่บ่ สีหลายบ่ โอ้โห พี่น้องเห็นบ่จ้า อือ สองสองสอง นี่ดอกนึง เบิ่งจ้ะพี่น้องกระดาษดอกใหญ่ยังได้ใส่สายตาจ้ะ อยู่ใต้ตองจ้า เป็นจุเลยจ้ะ อุ้ย ตองหนาจ้ะพี่น้อง <laughs> เคยย้อนสิเห็น อีกพี่ ใส่ลงเลย อือ อุ้ยงามคักเนาะพอพอมีเนาะ
ครับกำลังเนาะ
อุ้ย มึงเน่ อุ้ย พี่อีกเงาหนึ่ง พอดีเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย พี่มึงจ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นขึ้นมาโผล่มาโผล่จ้ะ อุ้ย เด็ดก็จะเกิด ดินก็เริ่มแห้ง อืม เนาะ เสียดายเด้ พี่น้อง นี่จ้ะ ดอกเห็ด พี่ก็มี อืมงามแฮงจ้ะ อืม ตาเฮา คือเลยจ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้า อืม ถ้าบ่เห็นนี่
เบิ่งมาก็สิเห็นไตท้องเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ยก็ยาวอยู่
เพิ่นสีขาวทิดใบตองครับผม แต่ว่าหลังเพิ่นนี่คือกันกับใบตองครับ
แม่นจ้ะ เผิงแดงซี่จ้ะพี่น้อง ยังมีเหลืออยู่จ้ะ ดอกยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ เกิดบ่เข้าหมู่ ดอกละ นี่จ้ะที่สอง หาดอกเนาะ นี่นี่
โพนเห็ดเผิงแดงสีแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เกิดนำกันเลยจ้า แดงซี่แดงซี่ ยังหลงเหลืออยู่ แดงซี่จ้า เอ้ยขาเพิ่น โอ้ ได้บ่ล่ะพ่อปามี โอ้ยบ่ได้จ้อยพี่น้อง นี่เป็นหมู่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาเก็บไปเลยจ้า นำแม่ปามีให้ทันเด้อพ่อปามี นี่ อุ้ย คุ้มค่ากับหยุดมือหนึ่งอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่
<laughs>
<laughs>
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่มาทั้งพี่บ้านนี่
ยัง ยังได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ นี่จ้า เก็บน้ำสาวอยู่ได้จ้ะพี่น้อง นี่อีก โอ้ยงามแห้งใส่ปลาหมึกดอก นี่ พี่อีกจ้า นี่ อืม พี่อีกพี่อีกพี่ อีกสองเด้อ โอ้ย สีอันเดียวกันเลยจ้ะพี่น้องกับใบตอง นี่จ้า พ่นพ่นพ่นดอกนึง ภาวนาให้ฝนตกก็บ่ตกจ้ะพี่น้อง ยังอยู่ในหมู่เดียวกันอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ดินแห้งๆ พี่พ่อพ่อแม่ อืม โอ้ยงามแฮง พี่อีกพี่อีกพี่อีก โอ้ยเหียนบ่คักบ่เห็นเลย อีหยังจะเป็นแนวนี้
สีมานี่ครับผมเห็นแต่บางอย่าง
<laughs> ดอกเห็ดบ่เห็นบ่
อืม
เฮ้ย แนมยากคักจ้ะพี่น้อง พอแล้ว มาอีก
นี่ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อ เริ่มจากนี้จ้ะพี่น้องพี่มองเป็นเงา โอ้ยเป็นเงาเลยพอประมาณ มามา พูด มันเป็นดอกไม้จ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยก็ยังมีอยู่จ้ะ แต่หากบ่มีฝนเนาะ สองดอกจ้า พออีกจ้ะพี่น้อง นี่ มือเก็บตาแนมไปทางไหมเซ้ย พี่อีกพี่อีก พี่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกงามอยู่จ้า ทองก็ยังงามอยู่จ้ะ เห็ดชนิดนี้ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ดอกยังหน่อยยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง มาทางนั้นก็จังเห็น นี่
โอ้ดอกงามเนาะ
งามอยู่จ้ะ นั่น เปลี่ยนจากเห็ดบดดินเป็นเห็ดใบตองจ้ะคือใบตองแห้ง อีกดอกนึงจ้ะ อยู่ในโฮมตลกโคก ดอกจ้า สีเดียวกันกับใบตอง เต็มเต็มจ้ะ ดอกยังแข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง อย่าหอนมากยาง ครึ้มแล้วจ้ะพี่น้อง สิตกบ่มื้อนี้
เรามีแห้งครับพี่น้อง
มื้อนี้พก แจ่วมาพร้อมจ้ะพี่น้อง พริกเกลือจ้า
ได้ทุกอย่างเนาะ
เดี๋ยวปักยางพร้อมจ้ะ แล้วก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งนะพอปลาหมีเนาะ
ครับผม
แล้วก็แสบจ้ะพี่น้อง หวานอมลอม สวยงามๆจ้ามาเด้อจ้ะพี่น้องกินน้ำแม่ปลาหมีจ้า โอ้ย พอต้นได้ซิมต้นนั้น โอ้ย น้ำลายเหี่ย แซ่บแซ่บ กินหมากยางแล้วเก็บเห็ดต่อจ้ะพี่น้อง สีมันเป็นใบตอง อืมขายาวอยู่จ้ะ
ครับผมกำลังจากเช้ามีแห้งเนาะแม่ปะหมีก็ได้เก็บบ่เกินสิบดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ก็ได้เวลากลับบ้านครับ
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ครับผมผลงานของเฮาก็ ถือว่าได้อยู่เนาะ
ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง
แม่ปะหมี เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็ดอกใหญ่แน่ครับพี่น้อง
ดอกงามๆก็มีจ้ะ ดอกน้อยดอกน้อยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากก็จะเป็นดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
ได้บางอย่างเนาะ
หมากยางนี่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเอาเนาะ
ครับผม
เอาพอได้กินจ้ะพี่น้อง
ได้กินทุกมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
บางอย่าง เห็ดเฮาก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง
ถือว่าหมานอยู่จ้า
ครับผมผลงานของเฮาก็สิเป็นเห็ดบดดินล้วนๆเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
บ่มีเห็ดอื่นโอ้เห็ดผึ้งแดงซี่เนาะ
มี เผิงแดงซี่มีอยู่จ้ะพี่น้องสี่ห้าดอกเนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องพิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า